สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่ปุ้ยก็จะขอพาทุกคนนะคะมาแกะกล่องนะคะกับสกินแคร์นะคะเซตใหม่นะคะล่าสุดของพี่ปุ้ยนะคะซึ่งอยากจะบอกว่าแบรนด์นี้นะคะเป็นอะไรที่พี่ปุ้ยเนี่ย จดลง list เอาไว้นะคะว่าจะต้องได้ลองใช้ของเขาในสักครั้งหนึ่งนะคะก็วันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะที่พี่ปุ้ยก็ถึงคิวละนะคะได้เอาเขามาใช้สักทีนะคะก็เป็นแบรนด์ที่หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินแล้วและบางคนก็อาจจะยังแบบ ยังไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะคะอ่ะก็ถือว่าวันนี้นะคะพี่ปุ้ยก็จะพาทุกคนมาแกะกล่องนะคะสกินแคร์จากแบรนด์ Kat Burki นะคะไปพร้อมๆกับพี่ปุ้ยเลยนะคะซึ่ง ที่วางอยู่ตรงหน้าตอนนี้นะคะก็จะมี2ตัวด้วยกันนะคะตัวแรกจะเป็นตัว pH Plus Enzyme Essence ตัวนี้นะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว Vitamin C Intensive Face Cream นะคะก็ถามว่าทำไมถึงต้องเป็น2ตัวนี้นะคะก็คือถ้าหลายๆคนเนี่ยได้เห็นรีวิวหรือว่า ผ่านตากันมาบ้างนะคะก็คือว่าการที่เราจะเริ่มต้นนะคะกับแบรนด์นี้นะหลายๆคนจะแนะนำให้เริ่มต้นกับตัวนี้ก่อนก็คือเป็น Essence นะคะก็ให้เริ่มต้นลองใช้นะคะสกินแคร์ของแบรนด์นี้ก็เลยเขาสามารถเขาจะแนะนำตัวนี้พี่ปุ้ยก็อ่ะโอเคนะคะส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะตัวนี้เนี่ยที่มันน่าสนใจก็คือว่าเขาเป็น face cream ก็คือเป็นครีมทาหน้านะคะแล้วก็ มี vitamin c มาด้วยนะคะซึ่ง พอดีกันแหละกับที่พี่ปุ้ยเนี่ย vitamin c ที่ปุ้ยใช้อยู่ก่อนหน้านี้นะคะก็หมดพอดีด้วยนะคะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็เป็นจังหวะที่ดีมากที่จะได้เริ่มใช้เขานะคะแต่เดิมเนี่ยพี่ปุ้ยจะใช้ vitamin c ที่มันเป็นลักษณะที่เป็นเซรั่มนะคะก็คือไม่เคยใช้ vitamin c ที่เป็นเนื้อครีมแบบนี้มาก่อนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือถือเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้เริ่มต้นกับแบรนด์ Kat Burki นะคะก็เลยจัด face cream ตัวนี้มานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เดี๋ยววันนี้เลยพี่ปุ้ยจะพามาแกะกล่องนะคะทั้ง2ตัวนี้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อย่างนั้นเดี๋ยวจะขอ เริ่มต้นนะคะการที่ตัว Essence ก่อนดีกว่า นะคะก็คือเรียงลำดับเลยนะคะคือเวลาใช้เนี่ยก็คือให้เริ่มต้นที่ Essence ก่อนเนาะแล้วก็ค่อยตามด้วยครีมนะคะทีนี้ตัว Essence นะคะก็มีขนาด 100 ml นะคะแล้วก็ที่ข้างกล่องเนี่ยเขาก็จะมีแบบพวกวิธีใช้ต่างๆนานานะคะว่าให้ใช้ในช่วงเวลายังไงบ้างอะไรบ้างนะคะแล้วก็ มี ingredient นะคะแบบนี้นะคะแล้วก็ อันนี้เป็นพวกรายละเอียด นั่นแหละนะอ่ะโอเคคือคอนเซปต์เขาก็จะมาในกล่องครีมที่เป็นสีออกครีมครีมเหลืองๆแบบนี้นะคะตามด้วยตัวอักษรสีเขียวนะคะเป็นแบบนี้ทั้งลายเลยนะคะแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยไม่ค่อยคุ้นดีกว่านะไม่ค่อยคุ้นกับแบรนด์ของ Kat Burki อันนี้นะคะก็พี่ปุ้ยเล่าให้ฟังแบบเร็วๆแล้วกันเนาะก็คือ Kat Burki เนี่ยเขาจะเป็นแบรนด์ในเลเวลที่แบบ Ultra Luxury เนาะก็คือแบบว่า ไม่ได้มี marketing เรื่องโฆษณาอะไรเยอะนะคะ เพราะว่าเขาจะไปเน้นขายให้กับกลุ่ม high-end นะคะของ พวกอเมริกา คือเขาเริ่มต้นมาจากจุดนั้นนะคะเราก็ คนที่เป็นเจ้าของเนี่ยค่ะคุณ Kat Burki เนี่ยก็คือเขาเป็นแบบพวกนัก เขาเป็นเชี่ยวชาญทางด้านเรื่องของวิตามินกับแร่ธาตุนะคะ ก็เขาก็เลยคิดค้นสูตรขึ้นมาเพื่อที่จะมาดูแลรักษาสกินแคร์ทำสกินแคร์เพื่อที่จะมาดูแลรักษาผิวนั่นเองนะคะ แล้วก็ทีนี้นะเนื่องจากว่าเขามีความเชี่ยวชาญทางด้านวิตามินมากๆ ทางด้านแร่ธาตุมากๆเนี่ยเขาก็จะแบบว่าเหมือนเขาจะรู้ได้ว่าวิตามินตัวนี้สามารถที่จะแทรกซึมเข้ากับผิวได้ ในปริมาณนี้ถึงจะเหมาะสมนะอะไรแบบนี้ก็ โดยส่วนใหญ่แล้วนะ ถ้าพี่ปุ้ยได้อ่านรีวิวนะคะ ทั้งในไทยแล้วก็เมืองนอกเนี่ยนะคะ ส่วนมากแล้วเนี่ย ที่พูดถึงกันโดยมากเลยก็คือเรื่องของความเนื้อ texture เนื้อความละมุนของเขานะ แล้วก็การ ซึมเข้าสู่ผิวนะคะ ที่มันแบบไม่เหนอะหนะอะไรแบบนี้นะคะ คือเขาก็จะทำได้ดีในจุดๆนี้ นะคะ ก็เอาเป็นว่าวันนี้พี่ปุ้ยพาแบรนด์นี้มาแนะนำให้ทุกคนรู้จักเพิ่มเติมกันแล้วกันเนอะสำหรับใครที่ยังไม่เคย ได้เจอกับแบรนด์นี้มาก่อนนะคะ ก็อยากจะแนะนำให้รู้จักกันนะคะ ว่าเขาดังกันแบบมานานแล้วดังกันทั่วโลกนะคะ แล้วก็จริงๆในไทยเนี่ยถือว่าเป็น niche brand แบรนด์หนึ่งเลยนะที่จะพูดว่า niche ก็แบบไม่อยากจะพูดขนาดนั้นเพราะว่าเขาดังที่เมืองนอกไงแต่ว่าในเมืองไทยน่ะยังไม่ได้มีเคาน์เตอร์ในห้างหรือว่าอะไรแต่ว่าแบรนด์นี้ดังมานานแล้วนะคะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยจะพูดถึงตัว Essence นะคะ แล้วก็ตัวโกจิ Essence อีกตัวหนึ่งนะคะที่พี่ปุ้ยยังไม่ได้มีในครั้งนี้เนอะก็คือ อย่างที่บอกว่าการที่จะเริ่มต้นกับแบรนด์นี้ส่วนมากแล้วเขาจะนำให้เริ่มกับตัว Essence ตัวนี้นะคะ ก็เลยอ่ะโอเค ในวันนี้ก็เลยมี Essence กับตัว cream มาแนะนำให้ทุกคนรู้จักนะอ่ะเดี๋ยวพูดกันมาเยอะแล้วว่าจะพูดนิดเดียว เดี๋ยวจะพามาแกะกล่องตัว Essence ก่อนเลยแล้วกันนะคะ มาค่ะ แกะเลยแล้วกันนะคะ พูดไปเยอะแล้วนะ หลายคนบอกพูดเยอะแล้วพี่ปุ้ยแกะสักทีนะคะ โอเค แกะมานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็อึ๊บ นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าคอนเซปต์เขามาในธีมนี้เลยนะคะ สีเหลือง cream นะคะ แล้วก็ตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวผลิตภัณฑ์ตัว ขวดของเขานะคะ เดี๋ยวพี่ปุ้ยวางตรงไหนดี อ่ะ ตัวขวดของเขานะคะ ขออนุญาตจัดแป๊บ <laughs> ตัวขวดของเขานะ เดี๋ยวจะได้เห็นนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เป็น glass นะคะ เป็นแบบว่าไม่ใช่แบบ พลาสติกนะคะ ไม่ไก่กานะจ๊ะ แล้วก็แน่นหนาทีเดียวค่ะ เพราะว่าด้วยปริมาณของเขา 100 ml เนี่ยก็ต้องแบบ เป็นอะไรที่แบบว่าแน่นหนากันนิดนึงแหละ นะคะ นี่ขนาดใหญ่มากนะ นะคะก็เป็น essence นะ คือถ้าจะถามว่าเหมือนอะไรก็ เหมือนน้ำตบไหม ก็คือพี่ปุ้ยว่าเนื้อเขาจะแบบ มีความปริมาตรมีความหนาแน่นที่ขึ้นมามากกว่าน้ำใสๆที่เป็นแบบน้ำตบนะ คือเขาก็คือ essence นะคะ แต่ว่าเนื้อเขาแบบไม่ได้อะไรอะไม่ได้หนักมากนะคะอ่ะเดี๋ยวมาลองดูเนื้อกันพูดถึงเนื้อก็ต้องลองเนาะ ดูพี่ปุ้ยไม่ค่อย พี่ปุ้ยยังหาที่ลงกับ <laughs> กล่องไม่ได้อ่ะเดี๋ยวมาดูกัน นะคะ เปิดฝาออกมาแล้วนะคะ ก็จะเจอกับหัวปั๊มในลักษณะแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองกดดูเลย มือไม่สวยต้องขออภัยนะคะ นี่นะคะ ออกมาแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ อย่างที่บอกว่าเขาเป็นเนื้อ essence นะคะ ก็จะไม่ใช่น้ำตบไม่ใช่อะไรใดๆ ก็คือเป็น essence เนี่ยแหละนะคะอ่ะโฟกัสด้วยจากกล้อง โอเค นะคะ ก็สีเขาจะออกเป็นแนว ขาวๆครีมครีมนะคะ สีออกครีมครีมเหลืองๆเลยแหละนะคะ นี่ค่ะ เขาเป็น essence ที่แบบพอเมื่อเรา ทาลงบนผิวแล้วนะคะ เขาเหมือนจะแตกตัวเป็นน้ำนะเนี่ยค่ะ ถ้าสังเกตดูเมื่อกี้ก็จะเห็นว่าเนื้อเขาจะแบบว่า เป็นแบบข้นๆเหมือนกันนะ แต่พอลงผิวแล้วว่ามันจะกลายเนื้อ texture จะกลายเป็นน้ำคือเบามากเลยค่ะ นะคะ แล้วหนึ่งปั๊มเนี่ยพี่ปุ้ยคิดว่าเพียงพอต่อการทาหนึ่งครั้งนะคะ อันนี้พี่ปุ้ยทาที่หลังมือเนาะ ก็จะแบบว่าเนี่ยค่ะ เขาเรียกว่าเป็น fresh smoothie texture นะ เนื้อแบบนี้นะ แล้วก็แตกตัวกลายเป็นน้ำ โอ้ แปลกมากอะ่ะ คือแล้วมันจะแบบมีความ เย็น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 นิดๆด้วยนะ ความรู้สึกพี่ปุ้ยนะคะ นะคะ คือตัวนี้เนี่ยตามชื่อเขาเลยเขาเป็น pH plus enzyme ใช่ไหม ก็คือตัวนี้เขาจะปรับ balance ให้กับผิวนะคะ ปรับค่า pH ให้กับผิว คือตัวนี้ที่บอกว่าต้องใช้เป็นตัวแรก เพราะว่าเขาจะปรับค่า pH ให้สมดุลนะคะ เหมือนกับว่าทำให้ผิวสามารถที่จะแบบรองรับรับการบำรุงตัวอื่นๆ ได้ดียิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นทางแบรนด์ก็จะแนะนำว่าตัวนี้ให้ใช้เป็นตัวแรกนะคะ แล้วก็สามารถที่ใช้กับผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆ แบรนด์อื่นๆได้นะคะ แต่แค่ขอว่าให้ตัวนี้เป็นตัวแรกของการเริ่มต้น routine ของเรา นะคะตอนนี้เมื่อผ่านไปสักพักนะคะเนี่ยค่ะเขาก็จะ ซึมเข้าผิวไปเลยนะคะ นี่คือไม่เหลือเหลือแล้วนะคะ อันนี้ไม่มีความหนึบหนับอะไรใด ๆนะคะ คือถึงบอกว่าจริงๆเขาไม่ใช่น้ำตบนะ แต่ก็ให้ใช้ตัวนี้เป็นในขั้นตอนแรกนะคะ ก่อนที่จะเริ่มบำรุงด้วยเซรั่มหรือว่าเริ่มบำรุงด้วยครีมอะไรใด ๆ นะ เพราะว่าตัวนี้เหมือนเขาเป็นตัวเปิดผิวอะค่ะ เป็นตัวกระตุ้นให้ ค่า pH ของผิวของเราอะนะคะ มีความเป็นดุลนะคะ
ความสมดุล
แล้วก็ตัวนี้จะช่วยให้ผิวแข็งแรงด้วย คือการเสริมสร้าง skin barrier ให้ดียิ่งขึ้นนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือตัวนี้นะคะ เขาก็จะเป็นพวกแบบสารอาหาร เป็นอาหารผิวอะค่ะง่ายๆเนาะก็คือเหมือนเป็นอาหารผิว ซึ่งเขาจะใช้ส่วนผสมที่มาจากตัว pumpkin ฟักทองนะคะ แล้วก็ตัวมะละกอคือเป็นส่วนผสมที่แบบธรรมชาติมากๆนะคะ คือนอกจากนี้ก็ยังจะมีแบบพวกอื่นๆอีกนะ แต่ว่าก็คืออันนี้พี่ปุ้ยขออนุญาตที่แบบไม่ได้เล่าลึกไปขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าก็จะให้ทุกคนได้ดูเนื้อดูอะไรกันเนาะ แล้วก็เล่า feeling นะคะ อันนี้คือสรุปง่ายๆเลยคือแบบว่าเขา มีส่วนผสมที่เป็นธรรมชาติ นี่เป็นแบบ nutrition skin care เลยอะนะคะ แล้วก็แบบพวกแน่นอนว่าไม่มีพวกซิลิโคนแอลกอฮอล์ mineral oil อะไรไม่มีนะคะอ่ะเมื่อกี้นะ ต่อจากเมื่อกี้ก็คือว่าเนี่ยดูความซึมเข้าผิวคืออยากให้เห็นเลยอะว่ามันซึมไปแล้วอะค่ะทุกคน คือถ้าให้ย้อนกลับไปดูเมื่อกี้นะ คือมันเต็มหลังมือพี่ปุ้ยเลยนะ แล้วเนี่ยใช้เวลาไม่นานเลยอะค่ะ คือเนี่ยแทบไม่มีอะไรแล้วอะคือมันเป็นผิวพี่ปุ้ยเพียวๆเลย นะคะ คือตัวนี้นี่คือแบบอันนี้พี่ปุ้ย Amazing ใน texture ของเขาจริงๆนะนะคะอ่ะถือว่าตัวนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจนะคะ น่าจัดมาลองจริงๆ อันนี้นะคะ คือตอนแรกอ่านรีวิวนะ เรานึกไม่ออกเหมือนกันนะ ไอ้คำที่เขาบอกว่ามันคือแบบความสมูทตี้ ความเย็นสบายผิวอะไรเงี้ย ก็เนี่ยค่ะ พอมาลองแกะกล่องกับทุกคนพร้อมกันในวันนี้นะ ก็มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะอ่ะเดี๋ยวมาลองตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ ตัวต่อมาที่จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกันนะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะคะ Vitamin C Intensive Face Cream นะคะ ตัวนี้เลย ถามว่าทำไมตัวนี้มันน่าสนใจ ตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่เรียกว่าได้รับรางวัลเพียบๆนะคะ มาจากหลายที่มากๆนะคะ แล้ว ก็ด้วยคอนเซปต์ด้วยอะไรก็ตามของทางแบรนด์นะคะ ที่ทำให้แบบตัวนี้มันน่าสนใจเนาะ อย่างเช่นนะคะ ตัวนี้เนี่ย ไม่ได้ผ่านกรรมวิธี ที่เหมือนกับว่าใช้ความร้อนในการผลิตอะค่ะ คือลักษณะของการผลิตของสกินแคร์แบรนด์นี้จะเป็นการสกัดเย็น คือถ้าใครทานพวกน้ำสกัดเย็นน่าจะนึกออกนะว่าถ้าเราจะรับวิตามินหรือดื่มน้ำผลไม้หรืออะไรเนี่ย ถ้าเราดื่มด้วยวิธีการสกัดเย็นเนี่ย วิตามินต่างๆนานาเนี่ยมันจะยังคงสภาพได้ดีกว่าการผ่านความร้อนนะคะ ซึ่งแบรนด์นี้เขาก็ใช้คอนเซปต์เดียวกันในการผลิตสกินแคร์ออกมานะเดี๋ยวจะพามาแกะกล่องอันนี้ละนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็น face cream นะคะ ที่เป็นวิตามินซีนะคะ ก็มีขนาด 30 ml นะคะ เช่นเดียวกันนะ เขาก็จะมีพวก อะไรอะวิธีใช้นะคะ ingredient ต่างๆนะคะ ว่ามีอะไรได้บ้างนะคะ คือหลักๆตัวนี้ก็จะใช้ได้เช้าเย็นแหละนะคะ แล้วก็ใช้กับหน้ากับคอได้นะ ประมาณนี้ แล้วก็เนี่ยค่ะมี ingredient ตามนี้ นะคะ โอเค งั้นเรามาแกะกล่องเลยดีกว่าเนาะ ตึ๊บ คือกล่องเนี่ยเขาก็จะดีไซน์คล้ายๆกันเลยนะจ๊ะ เพราะเขาเป็นแบรนด์เดียวกัน เดี๋ยวแกะสวยๆหน่อยนะคะ อึ๊บ แน่นมาก โอเค นี่นะคะ เปิดมาก็จะเจอกับกระปุกนะคะ ของครีมอยู่ข้างในแบบนี้นะคะ เราก็เปิดออกมา นี่นะคะ อึ๊บ ก็เดี๋ยวขอเก็บให้สวยงามสักนิดนะจ๊ะ อึ๊บ โอเคนะคะ ก็ นี่ค่ะ กระปุก 30 ml นะคะ ก็จะ sizing ประมาณนี้เลยครีมเนี่ยเนื้อของเขาจะเป็นสีขาวแบบนี้เลยนะคะ
ตัวค่ะ
เดี๋ยวเรามาลองดูเนื้อข้างในกันนะคะ นี่เปิดฝาออกมานะคะ ก็จะมีนะคะ ตัว ซีลตัวกั้นไว้นะคะ แล้วก็เปิดตึ๊บ นี่ดูความเนื้อของเขา อยากให้ดูความเนื้อของเขานะ เห็นไหมคะ เนื้อเขาก็ไม่ได้บางนะ ถ้าเราดูในกระปุกแบบนี้นะ ดูมีความครีมมี่ มีความเนี่ยค่ะ เป็นเนื้อ texture ของเขาอยู่ระดับหนึ่งเลยนะ แล้วทีนี้เดี๋ยวจะมาลองดูว่าพอลองบนผิวแล้วเป็นยังไงนะคะ แบบนี้ ลองเลย นี่นะคะ นี่เลย นะคะ อันนี้เป็นเนื้อของครีมตัวนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยก็เขาบอกว่ามันเป็นครีมมอยเจอไรเซอร์นะคะ ที่ เนื้อเนี่ยเหมาะกับช่วงหน้าร้อน <laughs> แบบนี้ดีกว่า คือใครที่แบบนะติดมอยเจอไรเซอร์ครีมนะคะ แล้วอยากใช้ในช่วงหน้าร้อนที่แบบไม่ให้มันเหนอะหนะมากจนเกินไปอะไรเงี้ย ตัวเนี้ยเขาบอกว่าเนื้อเหมาะ เดี๋ยวมาลองดูกัน เมื่อกี้เราเอาจากกระปุกมาแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดู ขอดู texture บนมือหน่อยสิ นี่ค่ะ มีความละมุนนะคะ พี่ปุ้ยคิดว่านะคะ เนื้อเขาว่า มันยังไงอะ มันนุ่มลื่นนะคะ เนี่ยค่ะ คือมันรู้สึกได้ว่านุ่มลื่น ความรู้สึกแรกเลยนะคะ แล้วก็ รู้สึกว่านะ ครีม vit C ตัวนี้ในครีม moisture ตัวนี้นะคะเป็น Stay C นะคะ 15% เป็นวิตามินซีที่แบบว่าเรียกว่า มีความเสถียรสูงมาก นะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะช่วยเรื่องของผิวแข็งแรงนะคะแล้วก็ช่วยเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระ นะคะกระตุ้นการที่ผิวเราจะสร้างคอลลาเจนได้ดีนะคะเขาไม่ได้เหนอะหนะ นะคะแล้วก็เขาค่อนข้างที่จะแบบเนื้อบางเบาเกลี่ยง่ายให้ความชุ่มชื้น นะคะ แบบนี้แล้วก็เดี๋ยวให้ดูที่หลังมืออีกทีหนึ่งนี่เห็นไหมคะคือเขาจะซึมลงไปแล้วนะคะแล้วก็เนี่ยค่ะจะมีความยืดหยุ่นของผิวมืออยู่ ไม่ได้แห้งสักทีเดียวนะเพราะว่ามันคือมอยเจอไรเซอร์ใช่ไหมเนี่ยค่ะมันจะมีความยืดหยุ่นของผิวนะคะถ้าให้สังเกตเน้นๆเลยตัวนี้เนี่ยก็คือผลลัพธ์ที่หลายๆคนเคลมไว้นะคะรวมทั้งตัวแบรนด์เคลมไว้ก็คือว่าเขาแบบจะช่วยในเรื่องของผิวแข็งแรงนะคะแล้วก็ ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นคอลลาเจน นะคะก็อันนี้ที่ทำให้พี่ปุ้ยสนใจเพราะว่าอย่างที่บอกว่าตัววิตามินซีของพี่ปุ้ยอ่ะมันหมดแล้ว <laughs> นะคะแล้วก็พอดี ตัวนี้เนี่ยเขาก็มีวิตามินซีเหมือนกันแต่ว่าอยู่ในรูปของครีม นะคะก็เลยสนใจตัวนี้ขึ้นมาก็คือมาลองดูหน่อยซิว่าครีมที่มีวิตามินซีที่เสถียรมากๆนะคะก็จะให้ผลลัพธ์ที่เป็นยังไงเอางี้ดีกว่าที่พี่ปุ้ยสนใจ นะคะแล้วก็รู้สึกว่าจะ ในเรื่องของส่วนผสมนะคะก็พี่ปุ้ยอ่านเจอรีวิวว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะมีสารสกัดจากเห็ดหลินจือด้วยนะคะในการรักษาสมดุลผิวทำให้ในเรื่องของผิวแน่นกระชับเนี่ยค่ะตัวนี้ก็จะช่วยได้เหมือนกันนอกจากพวกความกระตุ้นคอลลาเจนผิวอิ่มฟูอะไรใดๆก็ตาม นะคะแล้วก็ด้วยความที่เนื้อเบาเนาะก็อย่างที่บอกค่ะว่า พี่ปุ้ยพยายามจะมองหาตัวที่จะไม่ทำให้เกิดสิวอุดตันนะคะก็เลยพยายามจะหา สกินแคร์ที่เนื้อค่อนข้างเบานะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงในการที่จะกระตุ้นให้ผิวมีความอุดตันจะได้ไม่เกิดสิวนะคะเพราะตอนนี้พี่ปุ้ย maintain เรื่องสิวอย่างหนัก <laughs> นะคะคือไม่อยากกลับไปเป็นสิวอีกแล้วอะนะคะอ่ะโอเคตัวนี้ก็เลยเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะคะว่าเขาจะเป็นยังไงเนาะนะคะเดี๋ยวเราก็ต้องมาลองดูกันอีกทีหนึ่ง นะคะ คร่าวๆนะคะ2ตัวในวันนี้ที่พี่ปุ้ยพามาแกะกล่องนะคะของแบรนด์ Kat Burki นะคะก็จะมีตัว Essence เนาะแล้วก็จะมีตัว vit C Face Cream ตัวนี้ชอบในเรื่องของ
สิ่งที่นะคะ
Essence นะคะคือเนื้อของเขานี่พี่ปุ้ยเป็นอะไรที่พี่ปุ้ยแบบประทับใจมากเพราะว่าเขาเปลี่ยนตัวจาก ความเป็น Essence นะคะเป็นน้ำจากนั้นก็คือแบบซึมลงผิวแบบรวดเร็วมากอันนี้คือชอบอะชอบเลยนะคะในส่วนของตัว face cream นะคะ texture ของเขาเนี่ยมันไม่เหนอะหนะจริงๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวพี่ปุ้ยต้องดูระยะยาวทีว่าวิตามินซีที่มีมาในครีมตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของ ผิวอิ่มฟูผิวแข็งแรงได้ดีแค่ไหนเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยพี่ปุ้ยก็วิตซีหมดแล้วเนาะอย่างที่บอกแล้วก็จะใช้ตัวนี้ต่อเลยเพื่อที่จะยัง มีการใช้สกินแคร์ที่มีส่วนผสมของ vit c เนี่ยอย่างต่อเนื่องนะคะ หลังจากที่พี่ปุ้ยลองใช้มาหลายๆตัวด้วยกันเนาะก็คือทำให้รู้สึกว่าถ้าเราเลือก vit c ถูกตัวนะคะที่มีความเสถียรสูงหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยเขาจะช่วยให้ผิวแข็งแรง คือไม่ได้ช่วยในเรื่องของหน้าใสกระจ่างใสอะไรแบบนี้อย่างเดียวนะคือการที่ vit c การที่เราใช้ vit c เนี่ยมันจะช่วยทำให้ผิวว่า สร้างคอลลาเจนได้ดีมากขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้ผิวแข็งแรงพอผิวแข็งแรงเนี่ยอย่างที่พูดบ่อยๆมากเลยว่าถ้าผิวแข็งแรงเนี่ย เราจะไม่เป็นสิว นะคะอ่ะอันนี้ก็คือพี่ปุ้ยจะก้าวข้ามในเรื่องของ vit c จากปกติใช้แต่ที่เป็นเนื้อเซรั่มนะคะมาลองใช้ที่แบบเป็น cream ดูบ้าง แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยพี่ปุ้ยจะรีวิวอีกทีหนึ่งนะคะว่า vit c ที่เป็นเนื้อ cream ตัวนี้เนี่ย จะทำหน้าที่ของเขาได้ดีแค่ไหนนะคะควบคู่ไปกับตัว essence ตัวนี้ นะคะยังไงติดตามกันบนหน้าเพจของพี่ปุ้ยนะคะแล้วก็พี่ปุ้ยจะเขียนรีวิวสรุปให้อีกทีนึงนะคะเหมือนเดิมจ้ะก็วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปนะคะเท่านี้ก่อนเลยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ฝากกดติดตามให้ปุ้ยหน่อยนึงนะคะจะได้เป็นกำลังใจให้ ทำคลิปนะคะแกะกล่องผลิตภัณฑ์นะคะทั่วโลกเลยดีกว่าตอนนี้คือพี่ปุ้ยรู้สึกว่าพี่ปุ้ย ได้สกินแคร์ได้ลองสกินแคร์หลายตัวมากนะคะแล้วก็แบบเป็นแบรนด์ที่นอกจากจะเป็นแบรนด์เคาน์เตอร์แล้วเนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ที่แบบดังๆนะคะทั่วโลกเลยตอนนี้นะคะก็ยังไงกด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันเนาะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ